สวัสดีค่ะ สวัสดีนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 ทุกคนนะคะ วันนี้ก็มาเรียนวิชาสุขศึกษา โดยครูนันทิยาคุ้มเคียงนะคะ วันนี้ก็จะเรียนกันในหน่วยการเรียนรู้ที่ 5 นะคะ การพัฒนาทักษะการเคลื่อนไหวร่างกาย มาดูหลักการเคลื่อนไหวนะคะ ก็จะมีอยู่ 3 อย่างก็คือ 1. การรับแรง 2. การใช้แรง และก็ 3. ความสมดุลนะคะ นั่นคือหลักการเคลื่อนไหว ทีนี้มาดูอย่างที่ 1 กันนะคะ นั่นก็คือการรับแรง การรับแรงก็คือการเคลื่อนไหวบนพื้นในลักษณะที่ร่างกายจะต้องรับน้ำหนักตัวจากการเคลื่อนไหวนั้นอย่างเช่น การออกแรงรับน้ำหนัก ตัวขณะเดินขึ้นลงบันไดนะคะ แล้วก็การออกแรงรับน้ำหนักสิ่งของที่กดลงมาขณะยกของ การออกแรงพยุงต้นไม้ที่กำลังปลูกไม่ให้ล้มนะคะ นั่นคือ การรับแรงนะคะ ต่อไป มาดูตัวอย่างการเคลื่อนไหวแบบรับแรงกันบ้างนะคะ ครูจะมีตัวอย่างให้นักเรียนดู2อย่างก็คือ 1. การเดินขึ้นบันได ขณะเดินให้เอนตัวไปข้างหน้าเล็กน้อย แกว่งแขนทั้งสองข้างพอประมาณ ให้น้ำหนักลงบนส้นเท้านะคะ นั่นคือตัวอย่างอันที่1นะ ต่อไปตัวอย่างอันที่2ก็คือการเดินลงบันได ขณะเดินให้เอนตัวไปข้างหลังเล็กน้อย ให้น้ำหนักของเท้าหน้าลงบนปลายเท้า เท้าหลังยกส้นเท้าขึ้น แล้วก้าวไป เป็นเท้าหน้าต่อไปนะคะนั่นคือตัวอย่างการเคลื่อนไหวแบบรับแรง นะคะต่อไปก็มาดูหลักการเคลื่อนไหวอย่างที่2นะคะ นั่นก็คือการใช้แรง การใช้แรงก็คือการเคลื่อนไหวทำกิจกรรมที่ร่างกายต้องใช้แรงอย่างเช่น ใช้แรงดึง ผลัก ดันนะคะ แล้วก็วันนี้ครูก็มีตัวอย่างการเคลื่อนไหวแบบใช้แรงมาให้นักเรียนดู2ข้อนะคะข้อที่1ก็คือการใช้มือดึงเชือกลากสิ่งของ ใช้มือจับเชือกให้ตึงก้าวเท้าใดเท้าหนึ่งไปข้างหน้า ขาหลังเหยียดตรง หรืองอเข่าเล็กน้อย เอนตัวไปข้างหน้าแล้วออกแรงดึงเชือกนะคะ นั่นคือตัวอย่างข้อที่1ต่อไปตัวอย่างข้อที่2ก็คือการใช้มือผลักดันสิ่งของ ยืนก้าวเท้าใดเท้าหนึ่งไปข้างหน้า ย่อเข่าทั้งสองข้างเล็กน้อย โน้มตัวไปข้างหน้า ใช้มือทั้งสองข้างวางบนสิ่งของนั้น ออกแรงใช้มือดันสิ่งของออกไปอย่างสุดกำลังนะคะ นั่นคือการใช้แรงและก็ตัวอย่างทั้งสองข้อนะคะ ต่อไปมาดู หลักการเคลื่อนไหวอย่างที่3กันนะคะ นั่นคือความสมดุล ความสมดุลคือการทรงตัวในขณะเคลื่อนไหวร่างกาย หรือเคลื่อนที่ทำกิจกรรมต่างๆ เพื่อไม่ให้ตัวเอียงหรือล้ม เช่น การถีบจักรยาน การเล่นสเก็ตนะคะ มาดูตัวอย่างการเคลื่อนไหวแบบสมดุล ข้อที่ 1 การเดินไต่ราว เดินบนราวไม้ที่มีเส้นผ่านศูนย์กลางประมาณ 3 นิ้ว ยาวประมาณ 3 ฟุต สูงจากพื้นประมาณ 1 ฟุตนะคะ นั่นคือตัวอย่างข้อที่ 1 ต่อไปตัวอย่างข้อที่ 2 ก็คือการถีบจักรยาน ผู้ถีบจักรยานพยายามทรงตัวไม่ให้เอียงเพื่อป้องกันจักรยานล้มนะคะ นั่นคือ ความสมดุลนะคะ ทีนี้วันนี้ก็จะมีใบงานให้นักเรียนทำด้วยนะคะให้นักเรียนทำลงในสมุดวิชาสุขศึกษานะคะ โดยให้นักเรียนบอกการเคลื่อนไหว มาอย่างละ 2 กิจกรรมอย่างเช่นเมื่อกี้ที่คุณครูบอกไป3อย่างใช่ไหมคะ ก็คือการรับแรง การใช้แรง แล้วก็ความสมดุล แต่ละหัวข้อก็ยกตัวอย่างให้แล้วนะคะ ทีนี้ก็ให้นักเรียนคิดมาเอง อย่างละ2ข้อ ก็คือการรับแรง2ข้อ การใช้แรง2ข้อ และก็ความสมดุล2ข้อนะคะ โอเค วันนี้คุณครูก็ขอจบคลิปไว้แค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะ